วันนี้ข่าวแรกที่อยากจะชวนมาแชร์มาเล่ากันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของการรุกป่า สำหรับที่ภาคตะวันออกนะคะ ที่มีการ บอกกล่าวกัน จริงๆแล้วมันจะมีหลายๆสำนักข่าวลงพื้นที่ไปดูแล้วล่ะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาอีกแล้ว
ใช่ จากการตรวจสอบข้อมูล
ค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วที่ระบุจังหวัดออกมาอย่างชัดเจนเนี่ยนะคะ ก็มีจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดจันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดคราวนี้เนี่ยในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยจะมีการประชุมไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะเป็น คณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ท่านเร่งตรวจสอบการปลูกทุเรียนรุกป่าสงวนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีการเชิญมาชี้แจงแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ อธิบดีกรมป่าไม้ ผอ.สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในรายละเอียดของการชี้แจงล่าสุดเป็นอย่างไร อุ้มว่าไปฟังจากปากของท่านดีกว่า
ครับวันนี้เราจะคุยกับทางคุณชีวภาพชีวธรรมสมาชิกวุฒิสภาครับในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภานะฮะสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
ครับ
ค่ะคุณชีวภาพค่ะหลังจากที่ได้มีการ
ครับผมครับ
คุยแล้วก็ประชุมล่าสุดที่มีการชี้แจงกันนะคะ คืบหน้าอย่างไรล่ะคะ
ก็อย่างนี้ฮะเรื่องเนี้ยมันมี เกิดเหตุที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนเข้ามาสัก ช่วงสักเกือบเดือนหนึ่งแล้วฮะ
ค่ะ
เรื่องเนี้ยมันเกิดที่จังหวัดจันทบุรีก่อนนะฮะ
จันทร์ก่อนค่ะ
เรื่องที่จันทร์เนี่ยฮะแล้วทีนี้ เราก็เชิญหน่วยงานเนี่ยมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะฮะเสร็จแล้วเราก็ติดตามลงไปดูนะฮะอย่างที่จันทร์เนี่ยเราไปมา2รอบแล้ว
ค่ะ
อืมครับ
นะฮะที่จันทร์เนี่ย2รอบ รอบแรกก็ไปตรงที่เขาเรียกเขาบ่อทองนะฮะ
ค่ะ
อืม
รอบที่2เนี่ยเราก็ไป ตรงอ่างคีรีธานนะฮะแล้วก็อีกอ่างหนึ่งอ่างเก็บน้ำของที่จังหวัดตราดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สักเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีการร้องเรียนขึ้นมาอีกนะฮะกรณีที่ท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะตามที่เห็นว่ามีทุนจีน ไปซื้อที่แล้วก็ไปเข้าไปปลูกทุเรียนแบบผิดกฎหมายนะฮะ
อืม
ค่ะ
เราก็เลยเชิญหน่วยงานเข้ามาให้ข้อมูลอีกทางหน่วยงานก็คือทางกรมป่าไม้นะฮะ แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเขาก็มาให้ข้อมูลก็พบว่า มันเป็นการกระทำผิดจริงๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วมีขบวนการนี้จริงๆยืนยันได้ชัดเจนแล้วเขาก็ ให้ รายละเอียดนะฮะระบุจำชื่อบริษัทผู้บุกรุกอะไรอะไรชัดเจน
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญก็มีการไปแจ้งความนะฮะดำเนินคดีไว้แล้ว
อืม
แจ้งไปส่วนหนึ่งแต่ว่า
ครับ
เราก็ให้คำแนะนำไปว่ามันต้องทำให้ครบถ้วนนะ
ค่ะ
ในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ค่ะ
แล้ววันนี้คณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยของวุฒิสภาจะลงพื้นที่อีกรอบหนึ่งวันพรุ่งนี้ที่
อืม
อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
อืม
อ๋อ
กรณีเนี่ยที่เราติดตามกันอยู่เนี่ยครับผมครับ
มีการตรวจสอบไปจนถึงขั้นการครอบครองที่ดินก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นนายทุนจีนนี้ไหมคะ
กรณีที่อำเภอท่าตะเกียบนะฮะ ก็มีการตรวจสอบเพราะทางหน่วยงานก็คือทางกรมป่าไม้เนี่ยเขาก็เอาข้อมูลให้ดู มันก็เป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เขาเรียกโครงการคทช.นะฮะ
ครับ
โครงการตัวนี้มันก็เป็นนโยบายที่ดีนะฮะคือรัฐเองเนี่ย ก็พยายามที่จะจัดสรรที่ดินนะให้กับกลุ่มพี่น้องประชาชนที่ไม่มีที่ดินนะฮะได้อยู่อาศัยทำกิน
ค่ะ
อยู่เป็นหลักแหล่งนั่นแหละเพื่อไม่ให้ไปบุกป่าต่อนะฮะ
ครับ
และจะได้มีความมั่นคงทางเรื่องของอาชีพนะฮะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่เป็นป่าสงวนแต่ว่ายังไม่ได้จัดให้ใคร นะฮะแต่จากการตรวจสอบพบว่าไอ้บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยแหละฮะนะฮะผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่าไปหา
อืม ค่ะ
ครับ
ดูกันเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เข้ามาซื้อหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเข้ามายึดถือครอบครองนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็ไปซื้อนะฮะน่าจะเป็นซื้อเปลี่ยนมือกันนะโดยมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายอะ
อืม ค่ะ
อื
ครับ ฮะ
ม
ฮะ
แป๊บ
คราวนี้ค่ะทีนี้ทราบมาว่าถ้าเราจะสาวเนี่ยรู้สึกว่าท่านจะสาวไปให้ถึงคนที่ขายที่ดินเลยเพื่อที่จะได้ตัดรากถอนโคนตรงนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างอะคะ
ก็อย่างนี้ คือเวลามีไอ้การบุกรุกแบบนี้นะฮะในเบื้องต้นเนี่ยมันมีมาตรฐานอยู่ละ
ค่ะ
มาตรฐานของการดำเนินคดีเนี่ยเขาก็จะมีข้อสั่งการมีหนังสือเวียนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยทั่วประเทศเนี่ยนะฮะก็จะต้องทำตามขั้นตอนนั้น อย่างเช่นพอจับกุมเนี่ยอย่างเช่นพวกนายทุนเนี่ย ก็จะต้องหาองค์ประกอบนะหาพยานหลักฐาน ให้รัดกุมที่สุดนะฮะว่าใครเป็นผู้ทำ ร่วมมือกันอย่างไรบ้างรูปแบบเป็นอย่างไรนะฮะเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง
ค่ะ
มีคนเกี่ยวข้องกี่คนนะนั่นคือข้อแรกข้อที่สองเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะต้องดูในเรื่องพื้นที่นะฮะที่บุกรุกเนี่ยก็จะต้องตรวจวัดให้ครบถ้วนให้หมดนะฮะ
ครับ
ไอ้ตรงไหนที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องเอามาให้หมดข้อที่สามเนี่ยมันจะมีขั้นตอนให้ปฏิบัติอย่างเช่น
อืม
ถ้าคดีเนี่ยพอดำเนินคดีมั่นใจเนี่ยนะฮะมันก็จะต้องมีการ ถ้าเรามั่นใจจริงๆแล้วเห็นว่ามันเป็นผลกระทบต่อระบบ นิเวศสิ่งแวดล้อมและเป็นการกระทำที่ มันเป็นคดีรายใหญ่อุกอาจที่จะมีผลต่อ สิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยเขาก็จะให้ทำมาตรา25มาตรา25คือรื้อถอนออก
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
รื้อถอนออกแล้วก็ดำเนินการฟื้นฟูการฟื้นฟูก็คงจะต้องปลูกป่านะฮะ
อืม
ปลูกต้นไม้เข้าไปจะเอาไปทำเป็นป่าชุมชนเป็นอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลแล้วก็ได้ผลประโยชน์นะฮะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนสุดท้ายก็คือ ก็ต้องมาดูนะฮะว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วล่ะความเสียหายเนี่ยอย่างเช่น ไอ้ที่ดินแต่ละไร่เนี่ยแต่ละไร่แต่ตารางวาเนี่ยมันจะมีเขาเรียกความเสียหายภาครัฐที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ทั้งมูลค่าที่ดินมูลค่าของระบบนิเวศที่เสียไปเนี่ย ก็จะต้องประมวลตรงนี้ออกมาเป็นมูลค่าแล้วก็ฟ้องแพ่งนะ
อืม
อืม
โดยปกติก็ไร่หนึ่งก็ตั้งแต่ประมาณ 7-8 หมื่นจนถึงไร่ละแสนกว่าบาทนะฮะ
ครับ
อืม
ก็ลองเอาคูณเข้าไปละ500-600 ไร่นี่ก็เป็นเงินหลายสิบล้านซึ่งตรงนี้ต้องฟ้องแพ่งเอาเงินคืนรัฐมานะฮะเพราะว่าถือว่าเอกชนพวกนี้เข้ามาจะถือครอบครองเนี่ยทำให้ความเกิดความเสียหายทางแพ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
อีกประการหนึ่งข้อสุดท้ายเนี่ยถ้ามันเกี่ยวข้องกับไอ้เรื่องของการทำลายทรัพยากรอย่างเนี้ยเป็นกลุ่มเป็นอะไรลักษณะเนี้ยนะฮะเป็นการร่วมมือกันอย่างเงี้ย มันก็จะต้องส่งให้ปปง.ดำเนินการยึดทรัพย์นะฮะ
อืม
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เป็น pattern หลักนะฮะ pattern หลักของการดำเนินคดีนะฮะ
ค่ะ
การต่อผู้กลุ่มผู้กระทำผิดเนี่ยซึ่ง มันมีข้อสั่งการมีหนังสือเวียนซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยต้องทำตามแนวนี้อย่างที่ผมบอกนี่แหละครับ
อ๋อครับแปลว่าก่อนที่จะมีการยึดคืนได้มันจะต้องมีการตรวจพิสูจน์ทราบจนชัดเจนแล้วก่อนถูกไหมครับ
ฮะ
ว่าคืนกลับมา
คือก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ครับ
เขาจะดำเนินการอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพวกนี้เนี่ยเขาจะต้องมีข้อมูลนะฮะ มีองค์ประกอบมีพยานแล้วที่สำคัญก็คือเขาเรียกมีนิติวิทยาศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
องค์ประกอบให้ครบถ้วนก่อน
ม ครับ
ค่ะ
นะในระดับหนึ่งเขาถึงจะกล้าไปแจ้งความ
ครับ ครับ
เพราะการไปแจ้งความดำเนินคดีใครทางอาญาเนี่ย
อืม
มันต้องรัดกุมไม่งั้นเดี๋ยวไอ้คนที่
ค่ะ
อืม
แจ้งเนี่ยก็จะต้องถูกแจ้งความ
กลับ
ฟ้องกลับอ่ะนึกออกไหม
ใช่ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ทำให้เขาเสียหายยิ่งไประบุว่าเป็นบุคคลนี้บุคคลนี้บริษัทห้างร้านเนี้ยนะก็มีความซุ่มเสี่ยงทีเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีความรอบคอบนะฮะแต่ที่เขามาชี้แจงเนี่ยผมก็เห็นว่าเขามีความรอบคอบละเขาก็ถึงยืนยันว่าเป็นใครยังไงรูปแบบการทำงานยังไงอะไรนี่เขาก็เห็นชัดเจนละ
ครับ อืม
แล้วก็เขาก็
อืม
อืม
ถึงสรุปว่ามันเป็นความผิดตามกฎหมายประมวล กฎหมายอาญาก็ไปแจ้งความให้พนักงานสอบสวนดำเนินการสืบสวนต่อแล้วเพื่อส่งฟ้องนะ
ครับ ครับ
ก็ผมก็ดูแล้วเขาก็ทำด้วยความรัดกุมแต่เราก็ให้คำแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
ไปว่า มันจะต้องไปขยายผลอีกนะฮะ
อือฮึ
ใครขายให้มาเนี่ยพวกนี้ก็ต้องเอาผิดด้วยชาว
อืม ใช่ ครับ
ค่ะ
บ้านเนี่ยไอ้10-20
ครับ
ครอบครัวเนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้พวกนี้จะต้อง โดนดำเนินคดีด้วยเพราะในกฎหมายเขาเขียนไว้ใครมีส่วนร่วมตรงนี้ก็ต้องโดนด้วยนะครับเพื่อจะได้ให้เป็นรูปอย่างเป็นรูปแบบว่า
ใช่ครับ
อืม
ต่อไปเนี่ยได้รับการจัดสรรที่ดินโดยรัฐแล้วเนี่ยเอาไปขายอย่างเงี้ยมันไม่ถูกแล้วผม ก็จะแนะนำเขาไปละแนะนำทางหน่วยงาน
ครับ
แล้วเราเองก็จะติดตามว่า
อืม ค่ะ
ได้ดำเนินการไปถึงอย่างไรอย่างไรแล้วก็จริงๆเรื่องนี้ถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะเราก็จะเอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมาสรุปเป็นข้อสรุปนะฮะ ประเด็นนะฮะข้อสังเกตประเด็นที่เป็นข้อเสนอแนะจากกรรมาธิการเพื่อนำเสนอทางภาครัฐบาลต่อไปครับ
อืม
อืม
ผมครับ
คุณชีวภาพค่ะคือเท่าที่เห็นจากภาพข่าวต่างๆที่มีนักข่าวลงพื้นที่เนี่ยค่ะ
ครับ
คือด้วยรูปแบบของการเข้าไปรุกที่เนี่ยมันไม่ใช่รูปแบบที่แอบทำได้มันคือค่อนข้างโจ่งแจ้ง
อืม
คราวนี้มันก็มีการตั้งข้อสังเกตไปเหมือนกันว่ามันไม่มีคนรู้เห็นจริงๆหรอตรงนี้มันจะมีการดำเนินการในเชิงลึกขนาดไหนแล้วมันจะสามารถสะท้อนออกมาให้สังคมได้เห็นแบบอย่างยังไงได้บ้างอะคะตรงนี้
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะฮะผมเองก็ไม่อยากจะไปโจมตีหน่วยงานอะไรหรอกแต่วันนี้ผมก็ได้แต่ขอร้องว่าให้ต้องใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วก็ต้องมาร่วมมือกันนะแล้วก็ให้เห็นความสำคัญของเรื่องของ
ค่ะ
ไอ้ป่าไม้ที่มันมีความสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะประเทศไทยเนี่ยมันเหลือต่ำกว่าเกณฑ์อยู่มากเลยนะฮะเราเหลือต่ำกว่าเกณฑ์อยู่เป็นสิบสิบล้านไร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องมีป่า
อืม
40% วันนี้เรามีแค่30นะฮะ
ครับ
อืม
ออกไหมฮะแล้วก็มันลดไปปีละ 300,000 นะฮะเนี่ยวันนี้เรานั่งคุยกันเนี่ยมันก็ลดไปนะฮะหลายสิบไร่ต่อละนาทีต่อละชั่วโมงวันนึงเนี่ยเราป่าเราหายวันละเกือบ 1,000 ไร่นะฮะ
โอ้โ
อืม
แต่ละวันนะฮะ
ฮครับครับ
ทีนี้วันนี้มันต้องมาคิดตรงนี้เสร็จเนี่ยมันก็จะต้อง ปลุกระดมอ่ะสร้างขวัญกำลังใจจะทำยังไงก็แล้วแต่ให้ไอ้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยนะ ฮะมันเกี่ยวข้องกับหน่วยงานหลายหน่วยงานนะฮะก็มีทั้ง
อืม
เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับคดีไปที่อัยการขึ้นไปฟ้องศาลนี้มันเกี่ยวข้องหมดนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะต้องช่วยกันแหละที่จะดูแลป่าที่ยังคงเหลือที่เหลือน้อยนิดของเราเนี่ยนะมันไม่ได้เยอะนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
เอาไว้ให้ได้นะฮะ
อืม
ทีนี้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันก็ต้องทำให้สำเร็จผลนะให้เขาเกรงกลัว
อืม
นะฮะวันนี้พวกนี้ง่ายๆเลยเขาไม่เกรงกลัวเขาถึงจะทำอย่างนี้นะฮะ
ครับครับครับ
ค่ะ
เขามาจากต่างประเทศ มารวมหัวและที่สำคัญก็คือมันก็จะต้องมีคนไทยอะแหละ
อา
ไปร่วมมือกับเขา
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็เจ้าหน้าที่แหละนะฮะ
ครับเพราะว่า
ก็อันนี้ถ้าใครผิดใครถูกก็ต้องว่ากันให้หมดนะฮะไอ้เรื่องแบบนี้ครับ
ครับ เพราะว่ามันมีทั้งพื้นที่ที่เป็นป่าสงวนซึ่งอันเนี้ยก็น่าจะเกี่ยวข้องกับระดับเจ้าหน้าที่ได้ด้วยถูกไหมฮะรวมทั้งพื้นที่ในโครงการที่เป็นคทชอันเนี้ยมันก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวบ้าน
ครับ ใช่ ก็
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยคือส่วนที่ดูแล ที่ต้องออกคอยไปเดินออกไปตรวจตา
ครับ
นะฮะไปลาดตระเวนอะไรเนี่ยก็ต้องทำนะฮะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยทุกคนเนี่ยมีเงินเดือนได้รับเงินเดือนนะฮะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ได้ที่มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลตรงนี้มันมีหลายส่วนเนี่ยมันก็ต้องช่วยกันดูแล
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยดูแล้วเนี่ย สามัญสำนึกตรงนี้ผมดูแล้วว่ายังไม่เพียงพอต้อง
อืม
อืม
ปลูกฝังแล้วก็ต้องกระตุ้นนะฮะ
ค่ะ
ทุกหน่วยนะฮะวันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ไม่ให้เห็นไหมต้นไม้ต้นใหญ่ๆภูเขาทั้งลูกเลยเอารถแมคโครรถอะไรขึ้นไปตัด
ครับ
จน
อืม
ถือว่าอุกอาจอะนะ
อาครับ
ค่ะ
แล้วก็กระทำต่อเนื่องมานะฮะอย่างเคสที่จะไปดูที่เขาไอ้ท่าตะเกียบเนี่ย
ใช่ ค่ะ
อันนี้ทำมากันเป็นปีๆแล้วหลายปีนะ 2-3 ปีนะ
อืม ค่ะ
เนอะฮะ
ครับครับ
แต่เพิ่งมีพลเมืองดีนะฮะแจ้งเข้ามาแล้วก็มีข้าราชการที่เขาเป็นข้าราชการที่เขามีความตั้งใจ
อืม
ก็เข้าไปตรวจก็เลยไปเจอก็เป็นข่าวขึ้นมานะฮะอย่าง
อืม
ค่ะ
อา
เมื่อวานที่จันทบุรีชุดพยัคฆ์ไพรก็เข้าไปนะฮะที่เห็นในภาพข่าวนั่นก็โอ้โหเป็นภูเขา เหล่ากาต้นไม้ต้นใหญ่ๆ
อืม
ต้องหลายคนโอบนะฮะเป็นอายุไม่รู้กี่ร้อยปีนะฮะไอ้ต้นเจ้าห้าพระองค์ที่เห็นนะเห็นก็น่าเสียดาย
ค่ะ ค่ะ
ครับใช่ใช่
ค่ะค่ะ
ถูกตัดถูกเอาอะไรออกไปเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยคือหนึ่งเนี่ยมันก็เห็นแล้วแหละความไม่พร้อมนะฮะความไม่พร้อมของหน่วยงานในพื้นที่ซึ่งตรงเนี้ยหน่วยงานแต่ละหน่วยงานก็ต้องหัวหน้าหน่วยนะฮะผู้นำหน่วยก็จะต้อง มาขบคิดแล้วว่ามันเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องมาช่วยกันแก้นะฮะ
ค่ะ
คงไม่ได้ว่าพอกระแสตรงนี้หายไปก็กลับไปเป็นแบบเดิมผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นไงฮะแต่ทีนี้ผมก็ยืนยันนะว่ากรรมาธิการเนี่ยนะฮะทรัพยากรธรรมชาติและของวุฒิสภา
ค่ะ
แล้วไม่ใช่กรรมาธิการเดียวนะฮะวันนี้เราก็ร่วมกับกรรมาธิการยุติธรรมนะฮะกฎหมายและยุติธรรมนะฮะกรรมการบริหารการแผ่นดินแล้วก็อีกหลายๆกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องเนี่ย เราก็บอกแล้วว่าเราคงจะ ไม่ใช่แค่ แบบเป็นเหมือนไฟไหม้ฟางลงไปถ่ายรูปไปตรวจ
อืม
อืม
กันแล้วก็กลับมาแล้วก็ให้ปล่อยให้เรื่องมันหายเงียบเรายืนยันว่าเราจะติดตามนะฮะ
ค่ะ
ติดตามศึกษาแล้วเราก็คงจะต้อง ให้คำแนะนำตั้งประเด็นทุกสิ่งทุกอย่างแหละที่จะต้องทำให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะต่อเรื่องของการดูแลเรื่องทรัพยากรพวกนี้ให้ได้นะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็คงไม่ปล่อยให้เลยไปครับครับ
ค่ะก็ FM 100.5 ก็ต้องตั้งใจจะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งเหมือนกันนะคะมีอะไรก็
ครับ ครับ
สามารถที่จะอัปเดตได้เพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะคุณชีวภาพนี่คือถือว่าหลายๆคนตั้งฉายาว่าเป็นมือปราบ
ครับ อ่า
<laughs> เบอร์หนึ่งของป่าไม้เหมือนกันมีความหวังที่ปลายอุโมงค์มากขนาดไหนคะตอนนี้
อ่า คือผมเนี่ยนะฮะมัน ในอะไรในความตั้งใจของผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่าผมก็ทำงานด้วยความตั้งใจ นะฮะมาตลอดแล้ววันนี้เปลี่ยนสถานะมาอยู่ที่
สมาชิกวุฒิสภา
ในเป็น สมาชิกวุฒิสภานะฮะเป็นสวเป็นประธานกรรมาธิการตรงเนี้ย เราก็เอาทั้งสองอย่างในประสบการณ์ที่มีตรงนี้มาเนี่ยนะฮะแล้วเราก็ยืนยันว่าวันนี้ที่เราทำเนี่ยเราคงไม่ให้อยากจะเด่นจะดังนะฮะยืนยัน
ค่ะ
ครับครับ
ไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นข่าวแต่ว่าเรามีวัตถุประสงค์ที่นะที่ปลายทางว่า เราจะต้องกระตุ้นนะฮะต้องทำยังไงก็ได้ ในหน้าที่และอำนาจที่เรามีอยู่นะฮะแต่ยืนยัน ไม่ได้จะไปแทรกแซงหรือจะไปอะไรนะฮะแต่บางครั้งเนี่ยในคำแนะนำของเราเนี่ยมันก็อาจจะดูน่าเบื่อนะฮะเจ้าหน้าที่บางคนก็บอกเฮ้ยจะมาอะไรกับฉันมากมายแต่ว่าขออย่าให้คิดอย่างนั้นคิดอีกอย่างหนึ่งว่าเราต้องการที่จะดูสมบัติที่มันเป็นของคนทั้งชาติ
ค่ะ ค่ะ
และไอ้พวกนี้ถ้ามันหายไปแล้วเนี่ยมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วที่บางเรื่องเนี่ยอย่างเช่นปล่อยให้ทุนจีนทุนต่างชาติมาเอาที่ดินเนี่ยที่เราเป็นสมบัติของชาติที่เราต้องการเอาไว้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้อย่างเงี้ยยิ่งยอมไม่ได้แหละใหญ่เลยนะฮะก็ต้องช่วยกันนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
ทีนี้วันนี้บางเรื่องเนี่ยนะผมก็ไม่อยากจะไปอะไรมากนะฮะเดี๋ยวเราก็คงไปดูว่าอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ตรงหน่วยไหนหรือใครที่ไปเกี่ยวข้องหรือปล่อยปละละเลยเนี่ย
ค่ะ
นะฮะถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเราก็จะต้องดำเนินการนะ
ค่ะ
ฮะมันละเว้นการปฏิบัติยังไง
ค่ะ
เรามีคำแนะนำไปแล้วยังไงนะฮะทำไมไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้ต้องเราไม่ได้ไปสั่งการนะฮะเราได้แค่แนะนำ
ค่ะ
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายนะฮะเพราะวุฒิสภาเนี่ยมันเป็นสภาสูงนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าหน้าที่และอำนาจเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันเกี่ยวข้องโดยตรง
อืม
วันนี้ถ้าเกิดว่าใครไปเปาะป่าละเลยอะไรเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลเราก็ต้องดำเนินการนะฮะอันนี้คงไม่ได้ไปขู่เข็นอะไรแต่ว่าวันนี้เราก็พูดในเชิงแนะนำในเชิงขอร้องก่อนแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้ามัน
ค่ะ
ไม่ช่วยเหลือกันเลยไม่นำพาใส่ใจเนี่ยนะฮะ ก็ถึงวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะต้องออกมาเสียงดังแล้วก็คงจะต้องรวบรวมข้อมูลให้ทาง ส่งให้หน่วยงานนะฮะหรือองค์กรอะไรที่เขาสามารถดำเนินการต่อจากเราได้ครับครับ
ค่ะ
ครับคุณชีวภาพครับคือเป็นคำถามจากประชาชนแทบจะเอาจริงๆแทบจะทุกเรื่องด้วยไม่ใช่เฉพาะในเรื่องนี้แหละฮะว่า
ครับ
เรื่องแบบนี้ที่มันมีความเกี่ยวข้องแล้วมันเห็นกันโจ่งแจ้งลักษณะแบบนี้ทำไมมันถึงไม่ได้มีการดำเนินการหรือรับทราบมันตั้งแต่แรกๆอะครับ
ก็ผมใช้คำพูดง่ายๆดีกว่านะส่วนหนึ่งเนี่ยผมพูดตรงๆนะก็มันไม่นำพาใส่ใจไง
ครับ อืม
ใช้คำพูดนี้น่าจะดีสุดนะน่าจะนิ่มนวลสุดนะฮะ
ครับ
<chuckles>
<laughs>
ค่ะ
การนำพาใส่ใจเนี่ยมันบ่งบอกนะฮะ เรามีหน้าที่ตรงไหนอะฮะมีอำนาจมีหน้าที่ตรงไหนที่เขามอบให้นะยิ่งเป็นหน่วยราชการเนี่ยนะฮะงบประมาณเขาก็ให้ไปแล้วนะฮะ มันจะได้พอไม่พอก็ว่ากันไปนะฮะ ปืนผาหน้าไม้อุปกรณ์ทุกอย่างมีหมดเนี่ยนะมันก็ต้องตอบได้ตอบสังคมได้แต่ว่าเฮ้ยทำไมไปอยู่ไหนมากันเนี่ยปล่อย
อืม
อืม
ให้เขามาปู้ยี่ปู้ยำมีทรัพยากรเราขนาดนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหละนะฮะมันต้องมีความนำพาใส่ใจใครเป็นหัวหน้าหน่วยก็ต้องวางตัวนะฮะอยู่ในอะไรให้ลูกหน่วยมันนะฮะที่จะต้องทำงานร่วมกันไม่ได้ที่จะดูแลได้แต่ถ้ามันดูแลไม่ได้อึดอัดมากก็ให้คนอื่นเข้ามาทำแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็จริงๆเนี่ยวันนี้มันต้องทำเชิงรุกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ต้องมีมาตรการเชิงรุกนะฮะแล้วก็วันนี้มันไม่ควรจะอยู่นิ่งกันแล้วนะวันนี้นะ
อืม
เรื่องเกิดขนาดนี้นะมันจะต้องโอ้โหตีโพยตีพายนอนกันไม่หลับอ่ะ
ใช่อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มากจริง
นะฮะ เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ฮะเพราะว่าเราเข้าใจไอ้ทุเรียนเนี่ยก็มันเป็นความต้องการแหละมันก็อยากกินกันอยากทานกันคนต่างชาติก็อยากกินแต่ว่ามันมาตัดต้นไม้ตัดป่าเราต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเอาไปทำทุเรียนแบบผิดกฎหมายเงี้ยยังไงผมก็ยอมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คงจะบอกทุกๆคนก็จะอย่าไปยอมฮะช่วยกันสื่อมวลชนนะขอบคุณอสมทเนี่ยมาช่วยเป็นกระบอกเสียงแล้วที่สำคัญเนี่ยหน่วยงานที่มีหน้าที่เนี่ยก็ต้องพึงสำนึกนะ
อืม ยินดีค่ะ ค่ะ
ต้องนำพาใส่ใจให้มากกว่าเดิมทำงานเชิงรุกอ่ะ
ค่ะ
นะ
ครับครับ
นะต้องมันต้องปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนนะครับ
ใช่มัน ไม่ควรจะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกอะฮะใช่มันต้องลุกไปก่อนที่มันจะมีปัญหานะ
ใช่ฮะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ต้องทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์น่ะให้เขาเกรงกลัว
ก็เดี๋ยว อืม
นะมีกฎหมายอยู่ในมือก็ต้องทำให้เขาเกรงกลัวนี่โอ้โหเขามาจากต่างชาติต่างเขายังไม่เกรง
ค่ะ
อืม
กลัวแหละนะฮะและ
ค่ะ
ครับ
ไอ้พวกคนไทยที่เขาเรียกว่าก็ดีนะที่ไปเรียกไทยเทาอ่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
อันนี้ก็ต้องพึงสำนึกนะนี่ประเทศเรานะชาติเรานะเนี่ยไปยอมเพราะว่าเงินเงินทองทอง ไปเป็นอะไรอ่ะไปช่วยเขาให้ทำผิดเนี่ยมันก็ไม่ถูกหรอกไปแนะนำนะฮะ
ครับ
หลายอย่างนะฮะมันมีคือผมเชื่อว่ามันต้องมีคนไปแนะนำ
อืม ค่ะ
ไปสร้างแผนงานให้เขาถึงได้คิดอย่างนี้ได้นะฮะ
ค่ะ
นั่นแหละแต่ถ้าคนไทยที่ทำงานร่วมกับเขาเนี่ย ให้ข้อมูลเขาบอกเฮ้ยทำไม่ได้นะจะทำทุเรียนในประเทศไทยต้องทำแบบนี้ดิซื้อที่ดินแบบนี้อย่างนี้มันก็จบอ่ะ
อืม ใช่
ค่ะ
แต่นี่มันต้องมีคนแนะนำอ่ะ
ใช่ครับ อืม
อืม
แล้วเขาเองเนี่ยเขาหอบหิ้วทุนหอบหิ้วเงินมาเนี่ยจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องมีฝ่ายกฎหมายใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อืม
เขาย่อมรู้ดีเขาย่อมรู้ดีอยู่ประเทศเขาเนี่ยเขาคงจะไม่ได้ไปซื้อที่ดินกันมือเปล่าได้หรอกนะฮะ
อืม
ค่ะ
ทุกประเทศในโลกใบนี้มันต้องมีกฎกติกามีกฎหมายอยู่แล้ว แต่นี่เขาเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ย
ค่ะ
มันอ่อนเรื่องพวกนี้ไงฮะ
อืม
นั่นแหละมันก็พูดไปมาก็มันก็ไปวนไปถึงเรื่อง
มันก็วนเรื่องเดิม
ไอ้กระบวนการแบบนี้ที่มันไม่นำพาใส่ใจแหละแต่ถ้าทำให้เขาเห็นเป็นมาตรฐานว่าเฮ้ยต้องทำให้ถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายเนี่ยเขาก็จะทำถูกต้องตามระเบียบและกฎหมาย
<laughs> ครับ
ค่ะ
วันนี้ผมก็เชื่อว่ามันก็คงจะมีไอ้กลุ่มไทยเทาเนี่ยแหละไปแนะนำเขาที่ทำผิดๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับใช่ไม่งั้นเขา
ค่ะ
จริงๆวันนี้นะ
ก็คง
ก็จะติดตามนะฮะเราก็จะติดตามจากเรื่องของการสืบสวนสอบสวนเรื่องคดีติดตามไปว่า วันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้า2 อาทิตย์ก็จะถามอยู่เรื่อยๆแหละว่า แจ้งความจับใครไปได้แล้วใครเป็นผู้ต้องหาบ้างไปถึงไหนอย่างไรอย่างไรเรา
อืม ครับ ครับ
ได้ค่ะ
ก็จะติดตามไปตลอดไปนะฮะไม่ต้องกลัวแต่ว่าไม่ทิ้งหรอกฮะ
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็อย่าเพิ่งรำคาญพวกเราก็แล้วกันครับผมครับ
ไม่รำคาญเดี๋ยวส่งกำลังใจให้ค่ะแล้วก็จะ
จะฝากด้วยล่ะครับใช่จะส่งกำลังใจ
ครับ
ยินดีเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยขอบพระคุณคุณชีวภาพชีวธรรมมากๆ
ครับครับขอบคุณ
คร
เลยนะคะ
ับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มากเลยครับ
ผมครับ ครับ